บมาให้แสดงว่าไม่ได้ อุ้ย อยากกิน
ไปกินเลยพี่
ข้าวหมูกรอบกะเพราหมูกรอบ เออไปไหนครับเนี่ย เอ้ยให้ดูวิวเหรอ
บ้านรวยครับ
โอ้โห นี่ <laughs> เอาดี ชื่ออะไรอ่ะอยากคบเป็นเพื่อนเลย นี่ เอาดี บี เอ็ม บ้านรวยเฉย เยสอะไรอันนี้คือโรงเรียนเอกชน ชัวร์นี่โอ้โหโรงเรียนแบบว่าอินเตอร์ด้วย โอ้ชิบหายแล้ว แม่งใครสอนมึงขิงขนาดนี้วะเนี่ย
อารมณ์มันพาไปครับ
นี่ <laughs> ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อนัทครับ
นัท โอ้โหตั้งแต่นี้เรารู้จักกันแล้วนะ เอ้ย บัตรอะไรวะกูไม่รู้จัก
วีพีร้านอาหาร
อ่าโอ้โห
ผมไปแล้วไปหาคุณอิสาละบ๊ายบาย
เสียงอยู่
สวัสดีครับ
สวัสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ว่างชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อฟ้าครับชื่อฟ้า
<laughs> ชื่อฟ้าอ๋อ ชื่อฟ้าใช่ไหม แล้วพี่ชื่ออะไร
อะไรนะคะ
แล้วพี่ชื่ออะไร
เอา
อ๋อ ชื่อชื่อเอกครับพี่ชื่อเอกครับ
ไม่พี่ชื่ออะไร ชื่อเอก
น้องอยู่ไหนอ่ะเหมือนอยู่ห้องน้ำเลย
ผนังห้องค่ะพี่
ฮะ
ผนังห้องค่ะ
หลังห้อง
โอ้ย
ให้หนัง
ผนังผนัง
อ๋อโอเคผนังห้องมาพี่ร้องเพลงให้ฟังมา
ค่ะ
<coughs> อยากฟังเพลงอะไรไหม
แล้วแต่เลยพี่แล้วแต่เลย
แล้วแต่เลยอ่ะ เพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่บอกให้เธอนั้นมันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ สนุกไหม
ค่ะ
สุดยอดพี่
ค่ะ
แม่ง โคตรเพออ่ะ
มามามาเดี๋ยวพี่ขอปรับคีย์ก่อนเมื่อกี้มันคีย์มันสูงเกิน คีย์มันสูงเกิน พี่ปรับคีย์ก่อน เพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้นมันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ หากว่ามีมากเกินไป คำหวานซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป ฉันเดียวกับคำว่ารักแค่พูดบ่อยๆครั้ง กลัวมันจะไม่รู้สึกถึงเหมือนเมื่อก่อนถึงไม่ค่อยได้พูดไป แต่ว่าข้างในใจ คนคนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใด อยากให้ รู้ ขอบคุณครับ
ค่ะ พี่ไลฟ์ปะเนี่ยพี่ไลฟ์สดปะ
ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมพี่เปลี่ยนคีย์แล้วดีขึ้นไหม
ดีขึ้นมากแบบ
อ่าคีย์เมื่อกี้ไม่คุ้น
อันเก่าก็พอ
โอ้ยอันเก่าก็พออ่ะเอาดี อันเก่าก็พอเฉย โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ แจ๋วเลยอะ
พี่ไลฟ์ตกไหม พี่ไลฟ์สดไหมเนี่ย
ฮะ
พี่ไลฟ์สดไหมเนี่ย
ทำไมถึงคิดว่าพี่ไลฟ์สดล่ะ
หน้าพี่หันไปทางนึง
หน้าพี่เหมือนมาทางนี้ด้วย
หันไปอีกทางนึง
ไม่ อ๋อหาหาพี่ทางนี้พี่อันนี้ไงพี่ดูคอร์ดไง
เออเนี่ย อื้อหือ
พี่ดูเนื้อไงเนื้อเพลงไง แล้วเราเอาเปล่าเอาเนื้อเปล่า
ไม่ค่ะ
<laughs> ไม่อ่ะ
ไม่ได้เป็นเมโลดี้ใหญ่หนูดีดไม่เป็นอ่ะ
อ๋อเราชื่ออะไรกันครับเนี่ย
ชื่อโอส้มครับ
โอส้ม
ไม่พี่ชื่อหนูมันอะชื่อฟ้า
อ่าใช่ใช่ชื่อฟ้านี่หว่า ฟ้าฟ้า
ครับ
ฟ้า ฟ้าถ้าไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไร ว่าเหตุใดจึงมาทำร้ายกันจากนี้ เรื่องราวที่มี ก็ให้ลืมมันไป อย่าจำว่าใครเป็นใคร ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายคนอย่างฉัน
น้ำเย็นให้หน่อย
ชอบไหมชอบไหม
ชอบพี่ชอบชอบมาก
ชอบเพลงเหรอ
ค่ะ
อ่ามาแสงมาหน่อยมาแสงเข้าหน่อย อ่า
แต่เข้าแล้ว
พี่จะบอกว่าใช่ครับน้องพี่ไลฟ์สดอยู่
เอาดี
นี่ช่องนี้ช่องนี้นี่ให้ชื่อช่องไว้
เอา
ทดสอบเรา
โทรศัพท์ไปไหน
กดรหัส
เอาดีคนดูกี่คนเนี่ย
นิดเดียวสี่สิบคน
แอบคือ
เท่าไหร่นะ
สี่สิบครับสี่สิบ มันอาจจะเหลือแค่เพียงความ รักความรักเราในวันเก่า แต่เข้าใจจนฉันได้เจอด้วยตัวเอง ขอบคุณที่เธอผ่านเข้ามา
ช่องดังเหรอ
ไม่ดังครับไม่ดัง ไม่ใจเล่นด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เขา
อะไร อะไร
อย่าตีเพื่อนเพื่อนเจ็บ เพื่อนเจ็บ
พี่เขา
อะไร
เพื่อนเจ็บ
ดัง
ใคร เราจะรู้ไหม
ใครพี่คือใครเอาไหนน้องพูด
หนู ใครวะหนูนึกชื่อไม่ออก
เอา
โอ้ช้ำใจว่ะใครวะ
แป๊บนึงหนูจำพี่ได้
แล้วก็
ที่พี่พี่ทำอะไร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 
ฝากด้วยทำ ยูทูบ ด้วย
อ้าวแล้วพี่ทำอะไรในช่องพี่ทำอะไร
ร้องเพลง
อ้าวมาเดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟัง
จริงไหม
ฟังเพลงอะไรเราอยากฟังเพลงอะไร
ไม่บอกเธอ
จัดไป
ถ่ายคลิป
แล้วก็อยากเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ
ไม่ได้ไลฟ์อยู่ใช่ไหม
น้องก็เก่งนะน้องเก่งนะเนี่ย น้องอดทนมากเลยนะ พี่ร้องไปขนาดนั้นแล้วน้องอดทนโอ้เพราะ
เพราะมาก
ใช่
มากด้วย
แล้ว
มาเดี๋ยวพี่ขอใส่ auto-tune ก่อนจะได้แบบเสียงจะได้ดีขึ้น
อ่าพี่ไม่ได้ไลฟ์อยู่ใช่ไหมเนี่ย
อืม
อืม
พี่ใส่ auto-tune ละมา
มา พร้อมแล้ว
อยากแค่อยากเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เพ้อไปคิดแล้วเมื่อ พอรู้จักก็อยากจะทักทาย แต่พอไม่เจอแล้วใจมันวุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตาย จะเป็นเช่นไรโอ้ค้างนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้เก็บลืมหาใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ แค่เธอยิ้มมา ก็สั่นไปถึงหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอน นี้ไม่รู้จะเราไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้เธอคิดเช่นไร จะบอกแค่นั้นและเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้แต่คงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงคอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ แม้เพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป
โคตรพอพี่
เพราะแบบนี้ต้องเอาไปเป็นนักร้องส่วนตัวนะ
สุดยอด อ่า เชื่อได้ไหมเนี่ย
<laughs> อะไรนะ
อาจจะยังนะ
โอ้ทำไมเล่า พี่ไม่พี่พี่ไม่หล่อเท่าไอ้หนุ่มหน้าหน้าหน้าตีแบบที่น้องชอบเหรอ
อืมมันชอบหน้าเหี้ยน
ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
มันชอบหน้าเหี้ยนไงมันไม่ชอบหน้าตี
ไม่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  ไม่จริงไม่จริง
อ๋อ อย่างอย่างพี่นี่พอจะเข้าสเปคเราสักข้อไหมล่ะ
อืมพี่สูงเท่าไหร่ล่ะ
โอ้โห ชิบหายละ ชิบหายละมาข้อนี้พี่ก็แพ้เลยดิ
อาจจะยัง
โอ้
มาเราออกกล้องมาเราออกกล้องมั่งแล้วเรา เรากล้องมั่งเรากล้องมั่ง
เฮ้ย
อันนี้อาจจะยัง
ดูดูน้องบอกดูน้องบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาเนี่ยน้องบอกเมื่อกี้ดูดูดู
มาเลย
ไหนหมาตัวนี้พูดได้ไหม นี่เฮ้ยน่ารักนะเนี่ย ไม่ได้หมายถึงหมานะที่บอกว่าน่ารักอ่ะ
มันไม่อยากคุยกับพี่อ่ะมันกลัวพี่เนี่ย
เออนั่นแหละพี่ก็ว่าอยู่ เสื้อไม่ค่อยสวยไงพี่ว่า
อ่า
<laughs> ชื่ออะไรครับเนี่ยสองคน
ชื่อโรสครับ
ชื่อโรสอุ้ยชื่อเหมือนน้องพี่เลย
ชื่อวิว
โรส
หืม
ดอกกุหลาบ อ่าเราอยู่เอ้ยแต่หน้าน้องคนเนี้ยคุ้นๆนะเราเคยเจอกันไหม อ่านั่นแหละเราเคย
เคย
เคยปัดเจอกันในนี้ใช่ไหม อ่าพี่ว่าละทำไมหน้าคุ้นๆแต่คนเนี้ยคนเนี้ยไม่เคยคนเนี้ยไม่เคย
ต้องไปแล้ว
ไปไหนครับ
น่าจะออกไปข้างนอก
ก่อนจะไปฝากวาร์ปได้ไหมเล่า
ก็ได
ได้
้
นี่มาเลยสองคนเลยมา
จัดไป
ไปไปคุยไม่เลย
จะเป็นเคียงฟ้าอยู่มีแต่เรื่องเกี่ยวกับคนในรักไม่ใจร้ายใครต่อใครก็พูดคือแบบว่ารักประมาณนั้นไม่รู้ที่พูดเป็นจริงหรือเปล่าใครจะรออยู่บนปราสาทแต่มีแค่ผมกับคุณ อาจจะสมในดวงรักอ่ะ นี่มาได้ไง
จำไอจีเขาไม่ได้แป๊บนึงนะ
อ่ะ เสียงในหัวคนเสื้อขาว ไอ้นี่ก็ อะไรบีบอะไร วาร์ปมาวาร์ปมานี่มาแล้ว วาร์ปใครเอ่ยคนนี้
ของหนูเอง
ของเราเองเหรอ ไหนพี่ขอไปส่องก่อนแล้วกัน เพื่อว่าหน้าเราคุ้นๆ อุ้ยเกิน เกินน้อง
เรามันเลิศเลยล่ะ
ไม่ได้นะอย่างเงี้ย ไม่ได้นะอย่างเงี้ย
อันนี้ขออีกคนนี่ขออีกคน
อ่า โอเคอันนี้ของคนแรก เอาแล้วคนนั้นก็ไปแล้วใช่ไหม
คุยโทรศัพท์คุยโทรศัพท์
อ๋อ อ่า
ทำไมให้ถามว่าจะนอนไหน
อ่า
มันจะนอนไหน นี่ดิ
ฝั่งสดสด
เลยไม่ต้องเก็บของ
เอ้ย
นี่อ่ะ
เอาดีเต้นอะไรด้วยเนี่ย เอ้ยเอาดี เอาดีเอาดีเอาดีสิบสี่ชั่วโมงที่แล้ว
จริงไหมเนี่ย
สิบสี่ชั่วโมงที่แล้วเต้นด้วย นี่
เต้นอะไรอ่ะ
ตึงอ่ะ
ไม่ไม่ใช่แล้ว
คนนั้นอ่ะคนนั้นอ่ะ คนนั้นเต้นด้วย
ก็ไม่นะ
นี่โอ้โห เป็นโอ้ยอยากโดนฉีดยาครับ
เอ๊ะ
น้องพี่อยากโดนฉีดยาน้อง
ไม่เอาน่ะ
มีเข็มฉีดยาด้วย ส่องหมดอ่ะพี่อ่ะ
เข่งหรือดินสอ
ดีสอง
ว้าว
วันนี้พี่กำลังไลฟ์ YouTube ใช่ไหม
ใช่ครับพี่ไลฟ์อยู่ในบ้านแดงแล้วก็บ้านดำนิดหน่อย เอ้ยสุดยอดแล้วครับแบบนี้ ไหนดูเต้นนี่เต้น
อืม
นี่
เฮ้
อุ้ยนี่
ย
นี่ โอ้
ดูทำที่เนี่ย
ใช่ย่อยที่ไหนสองคนเนี่ย นี่ ติ๋มอย่าทิ้งเขาไม่ทิ้งครับ ไม่ทิ้งครับ
อาจจะยังนะเลย
ยังก่อน
เอาทำไมเล่า พี่ไม่เข้าสเปคเราอีกแล้วเหรอโอ้เศร้าอีกละ เศร้าอีกละ
ก็เข้าแหละแต่ว่ามันไม่ได้ไง
<laughs> ก็เข้าแหละแต่ว่ามันไม่ได้ คืออะไรครับอ๋อ
มีแฟนแล้วครับ
ฮะ
ไม่เห็นหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวเขา
อะไรนะ
ไหนส่งอะไร
น้องว่าไงนะ
เนี่ยมีแฟนแล้ว
โอ้แล้วอยู่ไหนวะ ไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่เห็น อี
อ๋อนี่เหรอโอ้ boyfriend นี่เหรอโอ้ ไอหนุ่มนั่นคง ไอหนุ่มนั่นคง เห็นเขาพิมพ์พูดกันบ่อยๆโอ้โหลง story ด้วยกันด้วยเอาเจ็บจี๊ด แบบนี้ก็เจ็บจี๊ด
เฮ้ย
โอ้ ไอหนุ่มนั่นคง โอ้ จบแล้วอย่างนี้ เศร้าเศร้าเศร้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเจอคนดี
พี่ก็เจอแล้วนี่ไงอยู่ตรงหน้าพี่นี่ไง
ๆคนใส่ อ่า
นี่ เธอคงจะคิดว่าฉันจะชู้ ทำไมไม่ลองรักดูสักก่อน เพราะฉันไม่ได้เป็นคนแบบนั้น Baby baby แกฉันขอจีบเธอได้ไหม เอา แย่เนาะแย่เนาะ
โธ่
แย่เนาะ ไปติดตามได้นะครับทุกคนก็ระวังลองลองผัวเขาด้วยแล้วกันเอางั้นอะ อืมระวังผัวเขาด้วย
อาจจะยังนะเลย
แหมกล้ามใหญ่ด้วยดูดูทรงแล้วกล้ามใหญ่ด้วยไงระวังนะพวกเองอะ โดนเขาหักคอเด้อบอกไว้ก่อน นี่ โอ้โห
เมื่อกี้ที่ถ่ายเอาไปลงได้ไหมเนี่ย
โอ้โห อะไรนะครับ
เมื่อกี้ที่ถ่ายเอาไปลงได้ไหม
โหได้ดีครับ
โอเคเลย
ได้อยู่แล้วถ้าถ้าถ้าแฟนเราไม่ว่าอะไรอ่ะได้ได้อยู่แล้ว ถ้าแฟนเราไม่ว่าได้ได้ได้
ได้เลย
มีผัวไม่มีผลคนบอก
เฮ้ย
มีผัวไม่มีผลแต่มีแผลอ่ะน้องเรารู้จักเปล่า มีแผลอ่ะ ระวังนะ
แบบเลือดจิบจิบเลือดจิบจิบ
เออมีแผลนะ มาพี่พี่จะร้องให้ฟังอีกเพลงพี่ขอ keep character ก่อน
ได้ เลย
มาละ character พี่ได้ละ
โอเค
แป๊บนึงพี่ขอเปิดคอร์ดด้วย มันจะได้เข้า character มากกว่านี้ <coughs> ใครใครอะให้ทายว่าพี่พี่จะร้องเพลงใคร
ไม่รู้
โอ้ใส่แว่นอย่างนี้ แว่นดำอย่างนี้ใครใครดี
ในหัวมันคือว่าเด็กสมบูรณ์อะ
โอ้ฮะ อะไรนะน้อง ไม่ใช่มั้งพี่ว่า อะไรเด็กสมบูรณ์ มา อ้อนวอนอธิษฐานกับดาวที่ตกจากฟ้าขอให้เธอกลับมา อธิษฐานอีกสักเท่าไร จนดาวจะหมดจากฟ้าจะทำยังไงแล้วเธอก็ไม่กลับมา ตกหมดฟ้า ฉันยังรอเธออยู่ตรง นี้ มีแค่เพียงน้ำตาและฉันในคืน นี้ มีเพียงหยดน้ำตาที่คอยกลุ่มมือฉันยามวิกาลแม้ใจจะเจ็บจนทรมานก็ยังคงเก็บอาการไว้ได้ทุกครั้งจะบอกว่ารักเธอมันคงไม่มีความหมายแต่เอาแต่ซ้ำเธอและเธอก็เดินจากไป คอยภาวนาให้อยู่ตลอดแต่เธอคิดถึงก็ขอแค่บอกไว้ก่อนสุดท้ายก็อย่าไปบอกใคร อ้อนวอนอธิษฐานกับดาวที่ตกจากฟ้าเพื่อขอให้เธอกลับมา อธิษฐานอีกสักเท่าไรจนดาวจะหมดจากฟ้าจะทำยังไงและเธอก็ไม่กลับมา ตกหมดฟ้าฉัน ยังรอเธออยู่ตรง นี้ มีแค่เพียงน้ำตาและฉันในคืนนี้ เหลือไว้เพียงแค่หยดน้ำตาที่เธอได้ฝากกับคำสัญญาเธอจำได้เปล่า ฉันจำมันได้ไม่ลืมเรื่องราวของเราทั้งคืนใครมันจะไปลืมไปได้ รักเธอมากเท่าไรยิ่งทำให้ เจ็บช้ำไปทั้งใจ หลังจากนี้คงไม่รักใครไม่ไหวจะร้องเท่าไรอยู่ดีดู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  ทำใจไม่ได้กันเดิน
เพราะเลยล่ะ
เขาเธอสิไม่เคยรับฟังงาน sorry แค่แค่อยากจะเจอกับเธอที่สักวันผมเป็นผมไปไม่ดูกับเราไปฉันจะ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 คือไอ้จะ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  นี่ จบครับ เป็นไง
เล่นเลยล่ะ
เลิศมาก
คิดถึงแบบซีนายเลยใช่ไหมคิดถึงซีนายเลยใช่ไหม
ถูกเลย
โอ้ตรงเป๊ะเลยใช่ไหม
ใช่เลย
เป๊ะ
โอ้ไว้เลยไว้ไว้ก่อนเลยน้องน้องไม่จริงใจแบบนี้ <coughs> แล้วเราอยู่จังหวัดอะไรกันครับเนี่ย
อยู่ตังครับ
อยู่อยู่ตัง
ใช่ใช่
แสดงว่ามีตังอะดีพี่ขอยืมหน่อยได้เปล่า
อาจจะยังก่อน
อ๋อยังเหรอ น้องคนที่มีแฟนหน้าคล้ายนางเอกในซีรีส์ อะไรทวินกิ้ง
เหรอ
ใช่ มีคนบอกที่รับบทใบ้เลยครับอ่า
อ้าว
เกือบดีละ
อ้าว
คนคนไหนอ่ะ ผมไม่เคยดูทวินกิ้ง
เรื่องอะไรอ่ะ
รับบทใบ
โอเคเดี๋ยวเราจะเอาลงเอาพี่ไปลงในไหนอ่ะพี่อยากเห็นอ่ะ
น่าจะลงไอจีนี่แหละ
เอาลงไอจีเหรออุ้ยชิบหายละเขารู้พิกัดพี่หมดเนาะ
อุ้ย
เดี๋ยวเขารู้พิกัดพี่หมดแฟนเราอ่ะ เออ
ตายเลย
ไม่นะ
เคลงเลยน้องเดี๋ยวพี่ไปรอ ไปรอกดไลค์กดใจ
ไปเรา อ๋อ
ได
พี่เขาไปเราเป็น
้
เอฟ ซี นะ
อ่า
ใช่พี่เป็น เอฟ ซี
อืม
อุ้ย
ใช
มีคนเดียวได้เนี่ย
่ โอเคพี่ไปก่อนแล้วนะ
ได้ครับ
โอเคครับ
ครับไปเจอกันครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ครับ มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอุ้ย ชื่ออะไรครับเนี่ย <coughs>
ชื่อมันนี่ครับ พี่อะ
ก็มินเมื่อกี้ก็มินนี่อันนี้ก็มันนี่โอเค พี่ชื่อเอก
<laughs> เอก
เอก
อืม
เราอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่ทายครับ
อืมพี่ว่าน่าจะสักประมาณ สิบหก
อาจจะยัง
สิบสี่
สิบสาม
ตายแล้ว ว้ายตายแล้ว อ๋อ ลูก
<laughs>
ลูกเอ้ย โอ้
ครับ
แก่เลยกู
พี่อายุเท่าไหร่
ยี่สิบสองครับ
โอเค <laughs>
สุดสุดจัด มาพี่ร้องเพลงให้ฟังเลยอ่ะฟังเพลงอะไร ไม่ต้องขอเดี๋ยวพี่ร้องให้มา
เพลงอะไรก็ได้ โอเค โอ้ว้าว เพราะมาก
อ๋อมาก ชอบไหมชอบไหม
พี่อยู่กรุงเทพชอบค่ะ
ชอบพี่
อุ๊ย <laughs>
อะไรนะเมื่อกี้เราถามอะไร
พี่อยู่จังหวัดไหน
พี่อยู่เชียง
ไม่เหรอ
ไม่กุนเชียงครับพี่ชอบกินมาก กุนเชียง
โอเคเลย โอเค
<laughs> หยอกหยอกพี่อยู่เชียงใหม่ครับเชียงใหม่ถูก
อู้เหนือดิ
นั่นครับอู้เหนือได้
ว้าวย่าหนูเป็นคนลำปาง
อุ้ย คนลำปางนี่ เรามาเที่ยวบ้างไหม
ใช่ หนูไม่ได้ไม่เคยไปลำปางเลย
อ่าผมว่ามาเที่ยวบ้างโอ้
<laughs> หนูจะไปตอน เออวันเกิดปีหน้านั่นแหละ
มันเกิดปีหน้าเลยเหรอ
อืม
เชียงใหม่อ่ะเชียงใหม่อ่ะ
เชียงใหม่น่าจะไปเที่ยวอยู่ หนูเคยไปเชียงใหม่อยู่ตอนเด็ก
เออ ถ้ามาเที่ยวก็ทักหาพี่ได้เดี๋ยวพี่พาไปเที่ยว
ๆได้เลย
เอาแล้วเป็นเรื่องอีกแล้ว
<laughs> เป็นเรื่องแล้วครับ
เป็น เป็นเรื่องอีกแล้ว เป็นเรื่องจริงน้องตอนเนี้ย
<laughs>
พี่ไลฟ์อยู่ตอนเนี้ย <laughs> มันบอกว่าการให้ของขวัญรายนี้ถูกระงับเป็นเวลาสิบนาทีนะหากมีเนื้อหา ซ้ำซ้ำ เป็นเรื่องอีกแล้วเนื้อหาซ้ำๆอะไรของเองวะเนี่ยโอ้ย
จริงเหรอ
เออจริง คนดูก็ยิ่งยิ่งไม่มีอยู่แล้ว
ชิบหายแล้ว
คนดูก็ยิ่งไม่มีอยู่
กี่คน
สี่สิบกว่าคนเองนิดเดียว
<laughs>
<laughs> ร้องหน้าเหมือนจะร้องไห้
ทำไมต้องเห็นสภาพหนูตอนตื่นนะ
โอ้โหน่ารักเอ้ยดูเหมือนไม่ตื่นนะเนี่ยดูเหมือนไม่ใช่เพิ่งตื่นนะ ดูแบบ
หนูยังนอนบนที่นอนเลย
เหมือนตื่นนานเลยอ่ะ
อืมเพิ่งตื่นเมื่อกี้
น่ารักน่ารักมากน่ารักมาก น่ารักมากไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
โอ้ย โอ้ย
อ่ะให้พี่ให้ชี้ช่องไว้ นี่
โอเค
ขอวาร์ปเราด้วยดิขอวาร์ปเราด้วยดิ
ได้งั้น ได้ได้ได้ ไอจีนะ
ได้ครับ
เรียบร้อยครับ
โอเค